ดูวิธีการเข้าหมายครับ <laughs> ทุลักทุเลกันหน่อย ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมคอคนตกปลาอีกแล้วครับ วันนี้จะมาตกปลาช่อนนะครับแต่วันนี้หมายน้ำแห้งครับ ก็จะลองตีดูครับว่าจะมีปลามาหลบแถวแถวสาหร่ายแถวนี้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมครับ ว่าจะมีผลงานฝากนานาหรือเปล่านะครับผม ตามชมครับ
Got caught up in my head, thought way too far ahead. I don't know where I'm going. Got caught up in my head, thought way too far ahead. I don't know where I'm going.
I got this butterfly singing in my mind. I'm far from life, my reminiscing in my life. I'm holding tight before I die. Let me find real lost in mind. Trapped in gyms, I'm paralyzed. I mean, and I'll stand side by side, devil and God. Got a lot of friends, but still so lonely. I don't know about all these dreams fall through me. Can't run away from you, it's heavy. Better days, but I still feel
โอ้ตามครับตามครับโอ้กัดแล้วครับผม โอ้โหกระเด็นเลยครับ อยู่ครับอยู่ วัดกระเด็นเลยฮะ โอ้โหอีตัวแค่นี้เอง เนี่ย โหตีไปสองไม้เอง นี่ครับ ชาละวันนะครับ นี่ครับ ชาละวันแซ่บเวอร์ครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับผม ครับเดี๋ยวตามตัวต่อไปครับผม ตามอีกแล้วครับตาม มีปลาตามนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะกัดหรือเปล่า โอ้ไม่ยอมกัดครับผม เดี๋ยวดูไม้นี้ครับ
Got caught up in my head, thought way too far ahead. I don't know where I'm going, going. Got caught up in my head, thought way too far ahead. I don't know where I'm going, going.
I got this butterfly singing in my mind. I'm far
เรียบร้อยครับ <laughs> หงพิฆาตสีน้ำเงินนะครับ โอ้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 มาแล้วครับผมมาแล้วแต้มสอง โอ้สายสวยอยู่ครับ สายสวยอยู่ครับสายสวยอยู่ครับ นี่ นี่ครับ หงพิฆาตสีน้ำเงินนะครับ
From you I will never be free. Can't stop me from everything. So I don't know where to go now. Got caught up in my head, thought way too far ahead. I don't know where I'm going, going. Got caught up in my head, thought way too far ahead. I don't know where I'm going.
มาแล้วครับแต้มสาม เนี่ย แต้มสามครับ แซบเวอร์สีเขียวนะครับ เต็มปากครับผม นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับผม3แต้มครับ ได้จากกบยางแซบเวอร์ทั้ง3รุ่นเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นหงพิฆาตนะครับสีน้ำเงิน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ชาละวันนะครับ รุ่นชาละวันนะครับผม สีม่วงนะฮะ นี่ก็เป็น กบยางแซบเวอร์นะครับรุ่นแซบเวอร์เลยตัวนี้ ดั้งเดิมเลยครับ นี่ครับผลงาน3แต้ม นะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะปล่อย2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอากลับไปทำอาหาร1ตัวนะครับ ปล่อยกันเลยครับ ได้อีกหนึ่งตัว ครับ เบาๆเบาๆ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ